เขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อยู่ในพื้นที่ที่เป็นส่วน ที่เรียกว่าเมืองนอกของอุทยาน ที่นี่สันนิษฐานว่า เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ ซึ่งเป็นสมัยทวารวดี กรมศิลปากรได้บูรณะเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาคลังนอกสันนิษฐานว่าเป็นสถูปขนาดใหญ่ และสามารถขึ้นไปข้างบนได้ ปัจจุบันเหลือให้เห็นเพียงส่วนฐานเท่านั้น เขาคลังนอกมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลงมีทางขึ้นสี่ด้าน ศาสนสถานขนาดใหญ่นี้ มีความกว้างประมาณด้านละหกสิบสี่เมตร สูงจากฐาน ถึงยอด ประมาณยี่สิบเมตร แบ่งเป็นสองชั้นหลักๆ แต่ละชั้นสูงห้าเมตร แต่ละด้านมีเจดีย์รายล้อมรอบ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล เขาคลังนอกมีอิทธิพลทางรูปทรง เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้มาจากทางอินเดียตอนใต้และชวากลาง ซึ่งมีรูปลักษณะคล้ายๆกับบุโรพุทโธของอินโดนีเซีย และยังได้สันนิษฐานอีกว่า ข้างบนนั้นจะมีลานซึ่ง ประกอบด้วยลานทักษิณวัตร สำหรับประกอบพิธีกรรม มีระเบียงเดินเวียนล้อมรอบ บริเวณลานทักษิณาวัตรข้างบนนั้นจะมีเจดีย์องค์ประธานขนาดใหญ่ตั้งอยู่ส่วนที่บนสุด และเจดีย์นี้ก็สันนิษฐานว่าสร้าง เป็นฐานสามชั้น มีทางขึ้นทั้งสี่ด้าน นี่คือความยิ่งใหญ่ ความอลังการของอุทยานประวัติศาสตร์โบราณ ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือที่เรียกว่ามรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย และนี่คือ เขาคลังนอก อยู่ในเขตเมืองนอกของอุทยานประวัติศาสตร์ ขอได้รับความขอบคุณ จากเจสไตล์ไอเจริญ สวัสดีครับ